คุณลูกค้าครับสมมุติวันนี้คุณลูกค้าเนี่ยไปดูหนังกับครอบครัวนะคุณลูกค้านั่งอยู่ตรงกลางโรงเลยทางด้านซ้ายเนี่ยเป็นเจ้าของธนาคารที่เขาปล่อยกู้บ้านคุณลูกค้ามาทางด้านขวาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทไฟแนนซ์ที่ปล่อยกู้รถยนต์คุณลูกค้ามาด้านหน้าเป็นเจ้าของบริษัทเครื่องไฟฟ้านะที่ปล่อยทีวีเงินผ่อนคุณลูกค้ามาปรากฏว่าหนังกำลังฉายปรากฏว่าไฟไหม้โรงภาพยนตร์ครับทุกคนตื่นตระหนกมากผมถามคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าจะทำแบบนี้ไหมหนึ่งคุณลูกค้าจะรีบวิ่งไปที่เจ้าของธนาคารที่ปล่อยกู้คุณลูกค้ามาช่วยครอบครัวนั้นก่อนแล้วก็วิ่งกลับมาแล้วก็ช่วยครอบครัวที่สองก็คือเจ้าของไฟแนนซ์ที่คุณลูกค้าไปกู้รถยนต์เข้ามาพอช่วยเสร็จปั๊บคุณลูกค้าก็วิ่งมาต่อเลยมาช่วยรายที่สามก็คือเจ้าของบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณลูกค้าผ่อนทีวีเขาพอช่วยทุกคนหมดแล้วเนี่ยคุณลูกค้าจึงจะมาช่วยครอบครัวตัวเองออกจากโรงหนังคุณลูกค้าจะทำแบบนั้นไหมครับผมเชื่อว่าไม่มีใครทำถูกไหมสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราก็ต้องช่วยครอบครัวเราก่อนแต่วันนี้คุณลูกค้าลองดูนะผมเข้าใจว่าคุณลูกค้ามีค่าใช้จ่ายผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนทีวีและอีกหลายๆอย่างแต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้ที่ครอบครัวยังอยู่ได้เนี่ยเป็นเพราะคุณลูกค้ายังแข็งแรงยังสามารถที่จะหารายได้เข้าบ้านได้แต่วันนี้ถ้าหากเกิดอะไรขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้รายไหนก็แล้วแต่นะครับจะต้องมาตามทวงหนี้ของเขาถึงแม้คุณลูกค้าไม่อยู่แต่ต้องมีใครคนหนึ่งครับจะต้องรับภาระนี้ซึ่งก็คือคนที่คุณลูกค้ารักมากนั่นเองวันนี้ถามว่าถ้าจะเอาเงินไปผ่อนบ้านผ่อนรถสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถผัดผ่อนไปได้ครับเห็นด้วยไหมครับว่าถ้าวันนี้ไม่ผ่อนรถสักงวดหนึ่งไม่ผ่อนบ้านสักงวดหนึ่งเขาก็ยังไม่ยึดทันทีแหละครับแต่ถามว่าถ้าเกิดวันนี้เราไม่อยู่แล้วล่ะรายได้เราต้องหายตลอดกาลเนี่ยจะต้องมีคนที่เดือดร้อนคำถามที่ผมถามก็คือว่าเราจะช่วยใครก่อนเราจะช่วยครอบครัวเราก่อนหรือว่าธนาคารที่เรากู้บ้านหรือว่าไฟแนนซ์ที่เรากู้รถเราจะช่วยใครก่อนล่ะครับคุณลูกค้าวันนี้ครับผมจึงมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนร้องขอให้คุณลูกค้านะครับช่วยปกป้องคนที่คุณลูกค้ารักก่อนวันนี้ผมมาหาถูกคนใช่ไหมครับผมมาหาคนที่รักครอบครัวเขาที่สุดและเต็มใจจะปกป้องครอบครัวเขาก่อนธนาคารหรือว่าไฟแนนซ์ใช่ไหมครับวันนี้คุณลูกค้าอยากจะประกันรายได้ของตัวเองให้กับคนที่คุณลูกค้ารักเท่าไหร่ดีครับวงเงิน ห้าแสน หรือว่าล้านหนึ่งดีครับ